โอ้โหดูดอกหงอนไก่ฮะ สวยงามจริงฮะนะ นี่มาดูยามค่ำคืนนะ ดูดอกเขามีรอยหยัก สวยๆฮะตรงปลายฮะ มันเหมือนกับเป็นพู่กันฮะนะ สวยๆเลยพู่กันกำมะหยี่เห็นไหม สวยงามจริงๆ นี่แหละไม้พื้นบ้านเรา ไม้ ไทยๆเรานี่แหละ ดูความสวยงามของเขา ถือว่าสุดยอดเลย ก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายฮะนี่ โดยเมล็ดของเขาที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตรงขาวๆเนี่ย